Helikopter, helikopter.
เอาแล้วผมก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่ใน map ของ CreaturesofSonaria กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ในอาทิตย์นี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวของ Starknol นั่นเองนะครับผมนะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะผมในอาทิตย์นี้นะ ก็เจ้าตัวของ Starknol นะครับผมสามารถหาซื้อนะครับผมได้ที่ b า c เจอร์แล้วไปที่ตู้ที่มีชื่อว่า Mutation Explorer กาชานั่นเองนะ นี่อยู่ในตู้นี้เลยนะ จะโอกาสอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือในตู้นี้คือทุกตัวแม่งเปอร์เซ็นต์เท่ากันหมดแหละ อยู่ที่ว่ามันจะออกให้เราหรือเปล่านะครับผมตัวที่เราอยากได้นะ ก็วิธีการเปิดนะครับผมมันจะใช้ สามร้อย เห็ดนะครับผมบวกกับว่ามันต้องใช้ตัวโทเค็นด้วยมั้งเนี่ยโทเค็นแบบเนี้ยไอสีม่วงๆเห็นปะไอเห็ดตัวเนี้ยต้องไปเก็บเอาตาม map นะครับผมมันจะมีสุ่ม drop อยู่นะครับถามว่าโอกาสที่เราจะได้นั้นมีไหมบอกเลยว่ามี สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออแต่เรามีสองอันก็สุ่มไปสองทีดิแต่ว่าเนี้ยผมซื้อมาแล้วนะผมตัวถาวรฉะนั้นไม่ต้องห่วงได้มาหรือไม่ได้ก็ไม่ได้ซีนะครับผมเราจะไปดูกันว่าเราได้หรือเปล่านะ โอ้โห ออกง่ายอย่างนี้เลยเออไปหาซื้อมาประมาณ สามพันเห็ดนรก <laughs> สุ่มอย่างนี้ออกมาง่ายอย่างนี้เหรอพี่ชายเออขอบคุณครับพี่
Yes, sir.
อ่ะเอาล่ะแล้วนี่ก็คือเจ้าตัวของ Starknol นะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลย เออจะใช้โทเค็นดีปะโทเค็นเร่งโตไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยใช้เดี๋ยวเราไปดูตอนเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไปลุยกันเลย
Five minutes later.
โอ้โหแล้วเรามาเกิดตรงนี้ damn bro อยู่จุดตรงนี้เลยพร้อมกับตัวอะไรก็ไม่รู้หนึ่งตัวแต่เอ้ยแต่มันกินพืชเหมือนเราว่ะเอ้ยสัตว์เราเป็นสัตว์กินพืชเหรอเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนึกว่าเป็นตัวแบบว่าสัตว์กินเนื้อนะ เอาล่ะความสามารถของตัว Starknol นะผมอันดับแรกเลยนะก็คือจะเป็นการกัดเลือดไหลนะครับผมในระดับสองนะเหมือนสัตว์กินพืชในช่วงนี้เหมือนแบบจะเป็นสาย พี วี พี ได้นะเว้ยขนาดควีนอย่างเงี้ยเออมันยังแบบว่าสู้ได้เลยอะไอตัวนี้น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สู้ได้เหมือนกันนะถ้ากัดเลือดไหลในระดับสองนะครับผมต่อไปก็กันเลือดไหลเลยนะเออมันกัดเลือดไหลมันกันเลือดไหลด้วยเจ้าตัวนี้กันเลือดไหลประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเจ้าตัวของ Starknol นะครับผม เฮ้ยหายตัวเลยเหรอ นี่ไงย่อไปหนึ่งทีผมว่ามันวิ่งไวน่ะเออตัวมันยังไม่ใหญ่มั้งน่าจะวิ่งมันเลยวิ่งไวแล้วว่ายน้ำไวด้วยผมลองว่ายน้ำในน้ำได้ไหมเฮ้ยว่ายในน้ำได้แสดงว่ามันเป็นสัตว์น้ำด้วยว่ะเอ้าผมนึกว่ามันเป็นแค่สัตว์บกอะเนี่ยเล่นได้ทั้งบกเล่นได้ทั้งน้ำ very good damn bro นึกว่าอุลารอน <laughs> อุลารอนเวอร์ชันสองวะเนี่ยเออไม่ใช่นะไม่ใช่และอีกความสามารถหนึ่งของมันนะผมถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นเรื่องของ ability ป่ะถ้ากดตัว Q อะเนี่ยเออ เหมือนถ้าแบบว่าถ้าโดนแล้วเนี่ยของตัว ability ของตัว Starknol เนี่ยมันจะติดเรื่องของ area shock หรือว่าสายฟ้านะครับผม อารมณ์ประมาณว่าโดนแล้วมันจะแบบว่าเหมือนเราขยับซ้ายอย่างเงี้ยแต่มันจะไปขวาเหมือนแม่งมึนๆอ่ะเออเหมือนคีย์บอร์ดเรามึนอ่ะจริงๆไม่ใช่หรอกแม่งโดน skill <laughs> โคตรแรงนะครับผม ไป เดี๋ยวเราจะเริ่มไปจุดทะเลทรายกันเลยดีกว่านะจุดที่เราคุ้นเคย ไปทุกรอบก็ต้องมีอะไรที่เกิดขึ้นหรือมีอะไรสนุกๆทุกรอบไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเค เรามาถึงจุดทะเลทรายสักทีแม่งเอ้ยก่อนจะเดินถึงตัดภาพมาอย่างไวนะครับผมอุ้ยแถวนี้มันมีคนเยอะจริงๆน่าจะเป็น community อยู่แหละผมว่านะน่าจะยังไม่มีการล่านะครับผมดีครับดีดีดีเดี๋ยวผมลองใช้ skill ดูไหมแต่เขาจะฆ่าผมไหมเนี่ยเออพระราชาอยู่นี่หว่าลืมก้มเลยก้มก้มก้ม What the fuck เกย์ <laughs> What the fuck เอ้ยตัวเล็กมันดุว่ะมันดุว่ะอ๋อมันกัดไอตัวนู้นอยู่ช่วยดีไหมอ่ะตายแน่นอนโดนกัดจากข้างหลังอ่ะ <laughs> ต้องช่วยวะช่วยดีกว่าลองเราจะได้ลองล่าด้วยจะได้ลองล่าด้วยมาอืมเป็นเนื้อซะเถอะนี่ไงร่างเล็กเราเอ้าเฮ้ยไอตัวนี้มันก็โหดนี่ว่าไม่ก็อยู่เอาเนื้อข้าไปกินแล้วยาฮูดีนะไม่โดนมันคาบยังตัวเล็กอยู่ก็จะโดนรัศมีมาอีกแล้วไอ้เฮ้ยเอ้ยไม่โดนรัศมีโดนรังสีอ่าฮะ damage ขี้ปะติ๋วแค่นี้บังอาจมากเออแต่มันจะเอาเรื่องของเอฟเฟกต์อย่างเดียวแน่เลยวะเฮ้ยตัววิ่งเร็วด้วยดูดิมึงจุกเหรอจะจุกทำไมล่ะไอ้น้องเป็นเนื้อตะเถินนะไอ้น้องหืมสายจุกเหรอ <laughs> จุกเก่งแค่ไหนก็โดนดิเฮ้ย damage ก็ถือว่าได้อยู่นะว่าแต่เราหิวมากเลยว่ะ
Hello guys.
เฮ้ยอันนี้จะเล่นเราบอกว่าแม่งอยู่ในน้ำ
Surprise, motherfucker.
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาเน่เฮ้ไอ้นี่มันยังอาจจะเล่นเราใช่ไหมได้เลยนางเดี๋ยวพี่กลับมาพร้อมกับตัวโตได้เวลาทำให้ตัวนี้ให้มันเป็นตัวโตแล้วสิ
Two thousand years later.
มาละขอจะตัดภาพมาเป็นตอนโตเลยนะไอตัวเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะไออ๋อไอตัวไซโลมันน่าจะอยู่ตรงทะเลทรายเดี๋ยวเราไปหามันแป๊บนึงแล้วกันนะเราอุตส่าห์ตัดมาตอนโตใช้โทเค็นเร่งโตเลย Let's go ไปไปดูมันยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยเรามาแล้วเนี่ยไปยังไงเดี๋ยวผมขอลงไปเช็คได้ปะมันเล่นในน้ำได้ตอนนี้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วว่าไงน้องมันจะกัดเราเหรอหืมจะกัดเราไม่ใช่เหรอไอ้น้องมันหนีมันหนีมันไงอ่ะเฮ้ยแต่เราติดนะตัวเราใหญ่มันติดง่ายเว้ยเนี่ยดูดิมันติดแล้วโอ้โห stamina หมดไวมากเลยอ่ะเฮ้ยแรงนะเนี่ย damage กัดอ่ะสองร้อยกว่าว่ะกับราคาที่ได้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะแถมมี skill ด้วยอืม skill เรื่องที่ผมบอกไปตอนแรกๆอ่ะเรื่องของสายฟ้าโดนแล้วมันจะแบบว่ามึนๆอ่ะเหมือนเกียร์คีย์บอร์ดเราพังอะไรเงี้ยลักษณะตอนโตก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะเจ้าตัวของ Starknol นะครับผมนะก็รีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับผมล่าแค่นิดเดียวพอนะล่าให้ดูแค่ตอนที่มันจะมาเอาเรานะครับผมไอตัวไซโลที่มันอยู่ในน้ำอ่ะเออพอเราได้ปุ๊บแม่งหนีนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอาจจะรีวิวไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะครับผมใน อี พี นี้นะก็โอเคครับผมหากใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับผม ในเร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรมแจกเห็ดอยู่มั้งที่ผมประกาศใน Discord อ่ะเอออย่าลืมเข้ามาติดตามไปด้วยล่ะจะบอกวันว่าจะแจกวันไหนนะเรื่องของการแจกเห็ดหรืออาจจะบอกเป็นคลิปหน้าก็ได้มั้งเดี๋ยวดูก่อนอีกทีแล้วกันนะครับผมในเรื่องของการแจกเห็ดนะครับโอเคครับผมหากใครที่ชื่นชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคิงสองตัวนี้ที่อยู่ในเซิร์ฟด้วยนะก็เป็นคนไทยที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟนะครับผมกำลังคุยกันสนุกๆเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะผมสำหรับเจ้าตัวของ Starknol นะครับผมนะราคาก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับผมถ้าโชคดีหน่อยก็สุ่มได้ไม่ยากนะครับผมแต่ถ้าหาซื้อก็อาจจะแพงหน่อยนะก็ลองดูแล้วกันนะผมก็โอเคครับผมหากใครที่ชื่นชอบนะผมก็อย่าลืม กดไลค์และกด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับผมนะจะได้พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องของ FaZleNight นั่นเองนะครับผมนะเอาผมก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับบ๊ายบาย